สวัสดีครับ สวัสดีเช้ามืดวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสว่างแล้วครับหกโมง จะหกโมงเช้าแล้วนะครับ วันนี้จะพาลูกน้องออกไปล่าเฉลยสักหนึ่งตัวนะครับ วันนี้วันเสาร์ ไปสักสองชั่วโมงนะครับ ลูกน้องเรียกแล้วครับ มีหลายตัวนะครับ มีนกต่อหลักอยู่สี่ตัวหลักๆเลยนะครับ ปลาร้อยอยู่สี่ตัว ลูกผสมอยู่ ตัวสองตัวนะครับ วันนี้จะเอาปลาร้อยออกนะครับ เลือกตัวไหนดีเนาะวันนี้จะเอาเจ้าอ่างนะครับนี่ เจ้าอ่างคารมนะครับ จะตั้งชื่อบักจอนนี่ครับ นี่นะครับ คึกจัดนะครับตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกช่องนะครับ ยังไม่ได้โชว์ผลงาน เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับ วันนี้จะไปแถวไหน อันนี้จะลมหวนนะครับ นี่หวานเจี๊ยบ ส่วนตัวนู้นเจ้ามดงามนะครับ ลงปีกกิ๊บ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 อยู่ ด้านหน้า อ่า เจ้าไทเทก็อยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ถ้าเปิดไฟนี่ลืมเลยนะครับ นี่เปิดไฟเฉพาะ ข้างในนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เจอกันกับเจ้าอ่างคารมนะครับนี่ เอาขึ้นเจ้าอ่างคารมแล้วครับ มีนกมาร่วมแล้วครับ ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับ ขึ้นแป๊บเดียวนะครับ อ้าว เสร็จแล้วครับพี่น้อง มีอีกตัวหนึ่งไปร่วมแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นแพ็คคู่ครับ นี่นะครับ เป็นนกกุกเดียวนะครับ เสียงดีด้วยครับตัวนี้ เสร็จเจ้าอ่างคารมจนได้นะครับ แต้มแรกฟ้าครึ้มๆนะครับ วันนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ออกแล้วก็ มีเวลาช่วงเช้าก็ต้องออกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอาตัวลงมาดูกันครับ เอาละครับ หมานแต้มแรกแล้วครับ แบบใดเนาะตัวนี้ คู่ดีดีตัวนี้ เสียงน้อยๆ เบิ้งมาเบิ้งเลยลูกพี่ ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ย มันมาคู่กัน นัดกับอาจารย์เดียมนะครับ มาแล้วครับ ผมฟันไปแล้วแต้มแรก สวัสดีครับ เบิ่งตัวผู้กับตัวแม่มันมาคู่กัน เบิ่งทรงคือนกแม่เนาะ
อืมคือหัว
แต่มันคู่ดีเด้
คือหัวเรื่องกันโอ้ นี่ว่าตัวผู้อ่ะ
จัก คู่สู่นกดีดี
คือตีนใหญ่อยู่
แม่นบ่ วันนี้อากาศครึมๆนะครับเนี่ย ตอนแรกผมว่าสิบ่ออกแล้ว
คือกันนั่งถ่าอยู่
ฝนก็จะตกแล้วมา หกโมงเช้าก็ยังไม่สว่างเลยทีเป็นยังไง พิสูจน์ลองดู นั่นจะบ่
ห่างแต่แข็งครับ
แม่นบ่ ลองไปทำมึงบ่
มันงูบ่ สอตา
สอตามขึ้นสวยลงข้างล่าง แต่เขามากู้สู่ดีดี
แต่ตีนทรงปุ่มอยู่เด้ทรงใหญ่อยู่เด้บ่เลี้ยวบ่หยังเลยหรือเลี้ยวอยู่
อืม เอ้าก็แข็งไงอยู่เด้ล่ะ
แข็งงามเลยนะ
อืมตัวผู้อยู่ดอก
แข็งงามเลยล่ะ
โอ้ สวยสวยครับสวย ห่างแต่แข็งนะติ
อืมห่าง
นกตอนนี้นกแม่เขามาตีไว้ในตอนนี้เพราะว่ามันช่วง หาคูนะ บักนี่ขันขึ้นแป๊บเดียวมาเลย
ห่าง ห่างแข็งแฮง
อืม
ได้นี่
บักอ่างคารมท่านได้โชว์ผลงานแล้วตัวนี้
เอาอ่างกะลม
ยังไม่อยู่ บักจอนนี่
ตอนนี้มือปราบ
<laughs> เออ
ตกฝนตก
ฟ้าครึมๆครับพี่น้อง นี่นะครับ หมายอีกหมายหนึ่ง ที่มาประจำนะครับมาจนพุนแล้วครับตรงนี้ <laughs> อาจารย์เอ็มเอาเจ้าพยัคฆ์นะครับขึ้นตรงนี้นะครับ
ร้านเดียวมาเลย
มาทางเดียวบ่ อะ ของผมขึ้นเจ้าอ่างคารมตรงนู้นครับ ดินดาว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 พุ่นครับนะ ยังไม่เก่งสายไฟนะครับตัวนี้เป็นนกต่อต้นไม้ ต้นไม้นี่เก่งอยู่นะครับแต่สายไฟยังไม่ค่อยเก่ง ยังตื่นอยู่ เอาอย่างน้อยก็ได้แต้มหนึ่งแล้วล่ะครับ ขันบ่ขันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอามาแล้วครับตอนนี้เจ้าเสียงเล็กมาร่วม เจ้าพยัคฆ์แล้วครับนี่
ลงลงแท้
แนมแล้วครับแนมแล้วครับ
ลงสิลงเลย
สีลงอยู่เด้ นี่แหละครับพยัคฆ์เรียกใหญ่แล้วครับเจ้าพยัคฆ์คา ส่วนเจ้าจอนนี่ผมเงียบครับ จะโดนจับกุมแล้วเจ้าจอนนี่
งอแงงงอแงยังสิลงเลย
<laughs> เออมันที่ลงอยู่นะ
เอา
เอาเอาเริ่มขยับแล้วครับนกป่านั่นนะ
บักพยักมันบ่ปล่อยง่ายๆ
ลงแท้ เอาแนมแล้วครับมองคอนข้างล่างแล้วมองข้างล่างแล้ว ปู๊ยเสียงไหม เอาฟังเสียงนกป่าครับ
คือส่งเห่า
หาว หวงถิ่นอยู่ตัวเนี้ย
โอ้เสียงนะ
บู๊เสียงหองครับ
โอ้
คือบลงละเท่า เอาขึ้นซ้ายสูงอีกเอาบัดนี้ หรือเป็นหรือเป็นสูตรของมัน เอาครับรอลุ้นกันครับ นี่ครับ
อืมมีขลมมันน่ะ
มีขัดพร้อมเด้อ มาเจอตัวหมายแล้วครับพี่น้อง
โอ้
วันนั้นมาไม่เจอ
มันเฮียใส่ดีขนาด
อ่ะ ตรงนั้นเจ้าพยัคฆ์คาอยู่ตรงนู้นนะครับ เจ้าพยัคฆ์ของอาจารย์เอ็มนะครับ ส่วนบักอ่างคารมบักจอนนี่อยู่ตรงนี้ครับบักจอนนี่ มือปราบ
เฮียดีใช่ป่ะ
เอาดียูแสดงว่า เขาไม่ชอบสายต่ำนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ใส่สายต่ำๆตรงนู้นนะครับ
โอ้โอ้ ไปใส่ละ
คนเดินมานี่หนีเลยนะครับ ดิ้น นกหนีแล้วก็นกนกต่อนี่ดิ้น ปีกเกือบแตกนะครับ
โอ้เสียง
อ่ะ เจอบักอ่างคารมจอนนี่นะครับ เอา นกปลาอยู่นี่ครับเนี่ย นกป่าก็มีคารมนะครับมีอยู่หนึ่งขัดที่ผมได้ยิน เอาพยักให้เดาพยัก
เสียงน้อยบ่
เอาละครับผ่านมาก็ขึ้นอีกหนึ่งไม้นะครับ นกบินมาเกาะเฉยเลยครับ <laughs> ฟุกฟุกฟุก นู่นนะครับนกป่าด้านบน ป่าอยู่นู่นนะครับทำไมเงียบล่ะนกป่า เอาเฮ็ดจังได นกต่อกับบ่เป็นมวย เอาละครับ เจ้าพยัคฆา โอ้บอกเสียงหน่อยคารมอาจารย์เอ็มตัวนี้บอกว่าตัวหมายของเขานะครับ
ตัวไม้ตัวไม้ ว่ามันลูกผสมมาโลดโอ้พม่ากับมาหามึงเอ้ย ที่มันมาได้จังหวะเนาะ
นี่นะครับมาแล้วครับ คนนะครับ ไม่ใช่นก เวลานก เวลานกไม่เข้านั่นลงล่ะเวลานกไม่เข้านี่ไม่มีรถมานะ เวลานกบินมานี่คนมาทันทีเลย มันเป็นแนวนี้นะ
เป็นแนวเลย
โอ้เสียงน้อย บักเสียงน้อยคารมมีตัวนี้
แม่นเสียงน้อย
อืม
เลี้ยวดีเด้ตัวนี้เสียงน้อยตัวนี้
อาจารย์เอ็มบอกเร็วดีตัวนี้น่าน่าทำนกต่อเนาะ
พุ่นบินอยู่พุ่นตัวนึงจับอยู่พุ่น
อืม
ต้นมะพร้าว
อ๋อนี่แหละครับตัวหมาย
นี่นะตัวไม้นะโอ้เร็ว
อ่ะรอดูนะครับเผื่อเด้งขึ้นมาอีก
เร็ว
เอา บักจอนนี่เฮงเลยจอนนี่ เรียกเอาตัวเมียแล้วครับนะ น่าจะเป็นตัวเมียนะตัวนี้นี่ ยางดึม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 มาแล้วครับเดินดึมดึมมาแล้ว เอาลงมา อ่ะ นี่แหละครับ
สูงเป็นตะปูใส่อยู่โอ้ยยังใส่ยังยัง
เอาละครับมาสายล่างแล้วครับเนี่ย แนวใดอีกลงมาซื่อนี่
นั่นนั่นเรียบร้อย เอาไม่ตัวแล้ว เอาบัดเนี่ยสอง
ตื่นคนซ้ำบัดเนี่ย
คนกับมา
หนีเบิดเลยเออ เอาลุ้นเจ้าพยัคฆากันหน่อยนะครับ แต่ตัวที่มาร่วมไม่ใช่ตัวหมายนะครับ ตัวหมายอยู่ต้นมะพร้าวนี่นะครับเนี่ย ก้มๆดูอยู่ครับเนี่ย ก้มลงมาในเซ็ตเลยเนี่ย เจอค้อนพิฆาตเลยเลยเนี่ย
แม่น บ่มีโอกาสได้ไต่
อืม
<laughs> ถ้ามันบ่มาเหยียบมัน
อืม
หลังอันไฟอะ
เอาลองเบิ้ง เอา
รถก็มาพอดี
บอกเสียงหน่อยไหมแล้วครับเนี่ย
โอ้รถกันหลายๆ
แต่นกตัวนี้มัน ถ้ารถมานี่ชอบหนีนะครับตัวนี้
นั่นมาอีกแล้ว
เอามาหาตัวแม่แล้วครับ แบบนี้คงไม่หนีนะ ถ้ามันอยู่สายบนๆอย่างนี้มันไม่หนีหรอก ลงมา
ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวแม่เนาะ
แมน
น่าจะเป็นคู่มัน
นกตัวนี้มันเข้าคู่อยู่นะครับเนี่ย เอาเสียงหน่อยลงมาให้ นกปลาได้ไหมนกต่อได้ไหม
ดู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 
โอ้
<laughs> กัน
มันไม่สนใจนกต่อนะครับ นกป่า <coughs> เพราะว่าเขาเข้าคู่กันแล้วเนาะ
อืม
มายังให้กำลังใจซื้อครับนะ มายืนดู